คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูภาพรวมการขายรายเดือนค่ะ หลังจากที่เราบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเลื่อนไปทางด้านขวาค่ะ เราจะสามารถดูภาพรวมการขายในแต่ละเดือนได้เลยนะคะ ซึ่งในทุกๆชีตแต่ละเดือนนะคะ ก็จะมีสรุปภาพรวมการขายให้แบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็สามารถเลื่อนดูนะคะ แล้วก็แยกดูในแต่ละเดือนได้เลยแบบนี้นะคะ กลับไปที่ชีตเดิมนะคะ ภาพรวมการขายสามารถดูอะไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราดูที่แถบด้านขวามือค่ะ แถบสีเขียวตรงนี้นะคะ บริเวณนี้จะเป็นการสรุปตัวเลขค่ะ ในส่วนของรายรับและรายจ่ายให้ค่ะ เป็นยอดที่เราบันทึกตลอดทั้งเดือนค่ะ รายรับก็มาจากคอลัมน์รายรับนะคะ สำหรับรายจ่ายค่ะ จะเป็นการนำค่าใช้จ่ายในส่วนของการซื้อสินค้านะคะ และค่าใช้จ่ายอื่นๆมาบวกรวมกัน สรุปเป็นตัวเลขให้ตรงนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นการสรุปในส่วนของกำไรหรือว่าเงินคงเหลือแล้วแต่การบันทึกข้อมูลของเรานะคะ จะเป็นการนำรายรับลบด้วยรายจ่ายค่ะ ออกมาเป็นตัวเลขกำไรหรือว่าเงินคงเหลือตรงนี้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรหรือว่าเงินคงเหลือให้ด้วยค่ะ เป็นการนำตัวเลขกำไรในช่องนี้นะคะ มาหารด้วยตัวสรุปรายรับตลอดทั้งเดือนตรงนี้นะคะ คิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดังนี้เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของตัวเลขรายจ่ายค่ะ ก็จะมีการจำแนกให้ด้วยว่าเป็นในส่วนของต้นทุนสินค้าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆเท่าไหร่นะคะ สองตัวเลขนี้รวมกันค่ะ จะได้เป็นตัวเลขเท่ากับตัวสรุปรายจ่ายนั่นเองค่ะ และในส่วนสุดท้ายค่ะ ในส่วนของโฟลเดอร์การจัดเก็บเอกสารคืออะไรค่ะ ถ้าเกิดว่านะคะ ผู้ใช้งานท่านใดไม่ได้แนบในส่วนของเอกสารอื่นๆตามรายการตรงนี้นะคะ ในแต่ละรายการ เราสามารถแนบเป็นส่วนของโฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์ได้เช่นเดียวกันค่ะ คือถ้าในส่วนของเดือนมกราคมนะคะ มีเอกสารอะไรบ้างนะคะ รวบรวมเป็นหนึ่งไฟล์ค่ะ จากนั้นนะคะก็เป็นการ track นะคะ ว่าเราเก็บเอกสารนั้นๆนะคะ ไว้ที่โฟลเดอร์ไหน ก็สามารถมาบันทึกไว้ที่ตรงนี้ได้ค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นการดูสรุปภาพรวมการขายในรูปแบบของตารางแล้วก็กราฟแดชบอร์ดแบบนี้นั่นเองค่ะ ดูอะไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เป็นรายรับแล้วก็รายจ่ายแยกแต่ละช่องทางการขายค่ะ หากว่าเรานะคะมีการบันทึกรายรับรายจ่ายโดยที่มีการระบุด้วยว่ารายการนั้นๆนะคะ เป็นของช่องทางการขายไหน เราจะสามารถดูสรุปในส่วนนี้ได้ค่ะ รายรับนะคะ ก็จะเป็นการเรียงลำดับเลยค่ะ ว่าช่องทางการขายไหนนะคะ มีรายรับหรือว่ายอดขายนะคะ เรียงลำดับจากมากไปน้อยนั่นเองค่ะ นอกจากจะสรุปเป็นตัวเลขนะคะ ให้แบบนี้ยังสรุปเป็นเปอร์เซ็นต์ของยอดขายรวมให้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Facebook นะคะ ก็คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากยอดขายรวม สามแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อย ตรงนี้ค่ะ ถัดไปนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายหรือว่ารายจ่ายค่ะ ก็สามารถแยกตามช่องทางการขายได้ค่ะ เรียงลำดับจากค่าใช้จ่ายมากไปน้อยเช่นเดียวกันค่ะ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายรวมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Facebook นะคะ คิดเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากค่าใช้จ่ายรวมก้อน สองแสนหกพันห้าร้อย บาทตรงนี้ค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นการสรุปนะคะ รายรับแล้วก็ค่าใช้จ่ายแยกตามหมวดหมู่ค่ะ หากว่าเรานะคะมีการบันทึกรายรับรายจ่าย แล้วก็มีการแยกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ว่าเป็นหมวดหมู่รายรับอะไร เป็นหมวดหมู่รายจ่ายอะไรค่ะ เราจะสามารถดูสรุปในส่วนนี้ได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเรียงลำดับค่ะ จากมากไปน้อยเช่นเดียวกันค่ะ ว่าหมวดหมู่รายรับไหนนะคะ เป็นหมวดหมู่ที่เรามีรายได้มากที่สุด หมวดหมู่ค่าใช้จ่ายใดนะคะ เป็นหมวดหมู่ที่เรามีการใช้จ่ายเยอะที่สุด เรียงลำดับจากมากไปน้อยให้ค่ะ สรุปเป็นตัวเลข แล้วก็สรุปเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรของรายรับให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายให้แบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถคลิกที่กราฟค่ะ เราจะเห็นเป็นทั้งยอดตัวเลขแล้วก็เปอร์เซ็นต์ให้เลย อย่างเช่น หมวดหมู่รายรับนะคะ ขายเพจได้ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน คิดเป็น สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนดูได้แบบนี้เลยค่ะ ค่าใช้จ่ายก็เช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นต้นทุนสินค้า หกหมื่นห้าพัน บาท คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายรวมนะคะ เลื่อนดูได้แบบนี้เลยค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นการสรุปรายรับแล้วก็รายจ่ายแยกตามรายวันค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยค่ะ ตามที่เรามีข้อมูลค่ะ ถามว่าสรุปอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เป็นรายรับนะคะ หรือว่ารายได้ของเรา ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของการซื้อสินค้าเข้ามาค่ะ แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะ รวมรายจ่ายนะคะ จะเป็นการนำค่าใช้จ่ายในส่วนของการซื้อสินค้า แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆมารวมกันมาบวกกันเป็นรายจ่ายรวมนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ จะเป็นการสรุปกำไรหรือว่าเงินสดคงเหลือให้เรานั่นเองค่ะ เป็นการนำรายรับนะคะ มาลบกับรวมรายจ่ายค่ะ ก็ไล่ดูในแต่ละวันได้เลยนะคะ หากวันไหนนะคะ กระแสเงินสดติดลบหรือว่าขาดทุนเนี่ย ก็จะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดงให้แบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็มีกราฟให้แบบนี้นะคะ และส่วนสุดท้ายค่ะก็จะเป็นการสรุปเงินเข้าและเงินออกแต่ละบัญชีค่ะ ในส่วนนี้ค่ะหากว่าเรามีการระบุค่ะว่าบัญชีที่รับจ่ายเงินของรายการนั้นๆเป็นบัญชีอะไรค่ะ เราจะสามารถดูสรุปในส่วนของจำนวนเงินเข้าเงินออกของแต่ละบัญชีธนาคารได้ค่ะ ก็สรุปให้แบบนี้เลยว่าบัญชีไหนนะคะมีเงินเข้าเท่าไหร่แล้วก็มีเงินออกไปเท่าไหร่นั่นเองค่ะก็นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะที่เราสามารถดูได้ในแต่ละเดือนนั่นเองค่ะ